5 เทคนิคพัฒนา Mindset สู่ความสำเร็จ 1. ถ้าใจสู้ปิดประตูแพ้ ถ้าเจอปัญหาอุปสรรค เจอความยาก เจอความท้าทาย ขออย่างเดียวอย่ายอมแพ้ แม้ไม่สำเร็จก็ไม่ล้มเหลว เทคนิคง่ายๆ คือ ถ้าใจไม่สู้ สมองปิดประตูความคิดทันที แต่ถ้าใจยังสู้ สมองยังคิดต่อไปว่าจะเอายังไงดี จะทำวิธีใหม่ ดีไหม จะหยุดรอเพื่อไปต่อ หรือต้องหาตัวช่วย 2. ล้มเหลวกับเรื่องใหม่ ดีกว่ามานั่งภูมิใจกับความสำเร็จเก่าๆ อย่าเอาเวลาในปัจจุบันไปให้ความสำคัญกับความสำเร็จในอดีตมากเกินไป จนไม่มีเวลามาทำเรื่องใหม่ๆในปัจจุบัน จงจำไว้ว่าเดินแล้วล้มไปข้างหน้ายังดีกว่าเดินถอยหลัง อย่างน้อยก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้น แม้จะเจ็บตัวบ้างก็ยังดี 3. คนสำเร็จคือคนที่ไม่มีข้ออ้างเรื่องพรสวรรค์ พรสวรรค์สำเร็จแค่ระยะสั้น พรแสวงสำเร็จระยะยาว พรสวรรค์สำเร็จไม่แน่นอน แต่พรแสวงสำเร็จแน่ๆ พรสวรรค์ต้องนั่งรอ พรแสวงเราเร่งหาได้ อยากได้อะไร อย่าแค่ฟัง อย่าแค่ฝันและรอพรสวรรค์ แต่จงออกแรงเพื่อสร้างพรแสวงให้กับตัวเอง 4. ถ้ายังไม่สำเร็จ อย่าด่วนปฏิเสธคำวิจารณ์ อยากสำเร็จ อย่ากลัวคนติชม อย่าปฏิเสธคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยคำพูด แต่จงพิสูจน์ด้วยการกระทำและผลความสำเร็จ จงเอาคำวิพากษ์วิจารณ์มาเป็นกระจกสะท้อนดูตัวเอง เพื่อเอาไปพัฒนาจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง ถ้าอยากได้รอยสักสวยๆ ก็ต้องยอมเจ็บเป็นจุดๆ อยากสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องยอมเจ็บใจจากคำวิพากษ์วิจารณ์เป็นครั้งๆ เทคนิคข้อที่ 5 ต้องมีทั้งแรงบันดาลใจ และใจบันดาลแรง ช่วงไหนเหนื่อยหมดแรงให้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วจะมีแรงเดินต่อไป ช่วงไหนใจหมดแรงให้ทำร่างกายให้แข็งแรง แล้วจะได้มีแรงทั้งกายและใจ ถ้าใครมี2แรงบวก คือมีทั้งใจบันดาลแรง และแรงบันดาลใจ มีโอกาสชนะน็อกความล้มเหลวเพื่อคว้าชัยความสำเร็จได้อย่างเด็ดขาด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ